ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Seven Years from Now Chapter ที่ 33 กันแล้วนะคะ <laughs> ใครไม่ดู part ที่แล้วก็ไปดูนะ part ที่แล้วง่วงมากตอนอัดคลิป <laughs> มึนๆ งงๆ ไปหมดเลย อ่าต่อ พี่ดีมากๆเลยล่ะ อ่าแต่ก็ไม่ควรพูดเรื่องของผู้ป่วยเยอะไปสินะ เอ่อ คือนามสกุลของเด็กผู้หญิงคนนั้นนะครับ มันเป็นกฎของโรงพยาบาลน่ะ ฉันพูดไม่ได้จริงๆ ฟูตาเซะ เด็กคนนั้นนามสกุลฟูตาเซะใช่ไหมครับ เอ่อ ใช่แล้ว ทำไมเธอถึงรู้ล่ะ เอ่อ เรื่องนั้น อะไรกัน เธอถามฉันตั้งเยอะนะ บอกฉันบ้างสิ เอ่อ ถึงจะอยากรู้นะ แต่ก็เอาเหอะ มีเวลางานอยู่ด้วยอะ ไว้คราวหลังมาเล่าให้ฟังด้วยนะ <laughs> งั้นเหรอ คันนะจังเป็นคนวาดภาพนี้จริงๆสินะ รูปนี้ งั้นเหรอ อย่างนั้นเองงั้นเหรอ ทำไมอ่ะ งั้นก่อนอื่นไปห้องผู้อำนวยการก่อน ไม่ละ ก่อนอื่นไปตรงนั้นก่อนดีกว่า ถ้าจำไม่ผิด เหมือนจะออกไปทางข้างหลังตึกตรวจโรค โห ขอบคุณที่บอกค่ะ ถ้าออกจากตึกตรวจโรคตรงนี้ก็จะเป็นข้างหลังของโรงพยาบาล แต่เหมือนว่าตอนนั้นจะรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดียังไงก็ไม่รู้ ก็เลยเลี่ยงไปสินะ แต่ตอนนี้จะมาพูดแบบนั้นไม่ได้ เอาล่ะ อืม มาถึงข้างหลังโรงพยาบาลแล้ว ต่อไปก็เดินตรงไปทางนั้น เอ๊ะ แต่ที่นี่มัน มันอะไรหรอ รู้สึกได้กลิ่นหอมอะไรบางอย่างที่ทำให้คิดถึง ใครอะ เออ หืม เป็นอะไรไปหรอ ตรวจสุขภาพสินะครับ ใช่แล้วล่ะ แต่มันคนละที่กับที่เคยไปนะครับ อ๋อ นั่นสินะ เป็นการตรวจสุขภาพที่ต่างจากคราวก่อนๆน่ะ เวลาก็ต่างจากเดิมนะคะ เช้าขนาดนี้เลยเหรอ ฮ่าฮ่า ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องห่วงนะ แล้วก็เพิ่งเจอคุณหมอเป็นครั้งแรกด้วยอ่ะ หรือว่าเธอคิดว่าฉันเป็นคนน่าสงสัยงั้นเหรอ ก็ไม่ได้คิดแบบนั้นหรอกค่ะ พวกคุณพยาบาลก็บอกพวกเธอแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่เป็นไรหรอกนะ ไปกันเถอะ น่าสงสัย อ้าว ที่นี่แหละ เข้าไปได้เลย อะ แค่คนเดียวนะ เข้าไปแค่อาโออิซังน่ะ หนูคนเดียวเหรอคะ ใช่แล้ว ส่วนฮารุโตะซังก็เข้าไปในห้องนั้น เออ เป็นการตรวจอะไรเหรอครับ โอ้ เดี๋ยวก็รู้เองแหละ ฮารุโตะ พอเสร็จแล้วไปคุยกับทุกคนเรื่องบัตรเชิญเมื่อวานกับเมล็ดกาแฟกันนะ อืม เข้าใจละ เอาละ ฮารุโตะซัง ไปห้องนั้นกันเถอะ อะไรอ่ะ ห้องนี้แหละ เชิญเลย ครับ อะไรอ่ะ คุ้นๆไหม เป็นการตรวจอะไรกันเนี่ย เรื่องที่เคยแนะแนวไปตอนฤดูใบไม้ร่วงหรือเปล่านะ ลำโพงเหรอ อ่าๆได้ยินหรือเปล่า ได้ยินสินะ เอาละ สักครู่จะเริ่มทำการทดสอบแล้ว ให้ทุกคนกินยาที่อยู่บนเตียงตามลำดับนะ แล้วก็รอสักครู่ ยา อันนี้น่ะเหรอ รสชาติแปลกชะมัด อ่าๆเริ่มทำการทดสอบแล้วนะ ก่อนอื่นกรุณาเดินไปอยู่ที่หน้าโต๊ะ และถ้ามองไปข้างหน้าจะเห็นกล่องสองใบ กล่องสองใบนั้นมีปุ่มสีแดงและสีฟ้าติดอยู่ ถ้ากดปุ่มตอนนี้การทดลองจะล้มเหลว เพราะฉะนั้นกรุณาอย่ากด การทดลองเหรอ อธิบายเร็วจัง กล่องคือไอ้ที่มันรูปร่างแปลกๆนี่ใช่ไหมเนี่ย มีเขียนชื่อไว้ด้วย ในกล่องมีเขียนว่าฮารุโตะกับอาโออิ กล่องที่มีชื่อตัวเองเขียนไว้ก็เป็นกล่องของฮารุโตะซังและอาโออิซัง กล่องของตัวเองจะมีของขวัญพิเศษใส่อยู่ข้างใน แต่กล่องของอีกฝ่ายจะไม่มีอะไรอยู่ หืม กล่องซ้ายเป็นของอาโออิ เพราะงั้นฮารุโตะก็ต้องเป็นอันนี้สินะ น่าสนุกจัง ของขวัญอะไรกันนะ ต่อจากนี้ให้ฮารุโตะซังกับอาโออิเลือกกดปุ่มแดงหรือฟ้าที่ติดอยู่ที่กล่องเพียงปุ่มเดียวเท่านั้น แต่ปุ่มที่กดได้ก็คือสีแดงหรือสีฟ้าอันใดอันหนึ่งเท่านั้น กรุณาคิดดูให้ดี ถ้ากดปุ่มที่ถูกกล่องก็จะเปิดออกมา แต่ถ้ากดผิดกล่องก็จะไม่เปิด ทั้งคู่มีโอกาสเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น และต่อจากนี้จะเป็นเรื่องสำคัญ จริงๆแล้วกล่องที่อยู่ตรงนั้นทั้งสองคนมีผลกระทบถึงกันอยู่ กล่องที่เขียนว่าฮารุโตะก็จะมีผลกระทบต่อกล่องฮารุโตะของฝ่ายตรงข้าม กล่องที่เขียนว่าอาโออิก็จะมีผลกระทบต่อกล่องอาโออิของฝ่ายตรงข้าม กล่าวคือถ้าฮารุโตะกดปุ่มที่กล่องอาโออิได้ถูกต้องแล้วก็ฝ่ายอาโออิซังก็จะเปิดกล่องอาโออิได้เหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้มีแต่เรื่องดีเท่านั้น ถ้าฮารุโตะซังกดปุ่มที่ไม่ถูกต้อง ฝ่ายอาโออิซังก็จะผิดไปด้วย แล้วก็จะกดปุ่มไม่ได้อีก เพราะฉะนั้นกรุณาไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนก่อนที่จะกดปุ่มที่กล่องของอีกฝ่าย และคำใบ้สุดท้ายปุ่มที่ถูกก็ทุกกล่อง จะเป็นสีเดียวกัน ถ้าสีแดงถูกทั้งหมดก็จะเป็นสีแดง ถ้าสีฟ้าถูกทั้งหมดก็จะเป็นสีฟ้า ขอจบคำอธิบายการทดลองเพียงเท่านี้ ส่วนเวลาจำกัดนั้นคือ สาม นาทีหลังจากทำการทดลองเริ่มต้นขึ้น ถ้าหมดเวลาทุกอย่างจะไม่มีผลกรุณาระวังให้ดี ทั้งสองคนเข้าใจหรือยัง ถ้าเข้าใจแล้วกรุณาตอบด้วย เออ ก็คือถ้ารู้ว่าสีไหนเป็นสีที่ถูกก่อน ก็กดของอาโออิด้วยได้สินะ เข้าใจแล้วครับ เข้าใจกันแล้วสินะ สุดท้าย จะอธิบายเกี่ยวกับของขวัญที่อยู่ในกล่อง ในกล่องจะมีวัคซีนอยู่ วัคซีนเหรอ ถ้าไม่ดื่มวัคซีนนั้นเข้าไปก็จะตาย เอ๊ะ ยาที่ทั้งสองคนกินไปเมื่อครู่ เป็นยาที่สกัดมาจากจำมาจากพืชจำพวกกัญชา ซึ่งถ้าไม่ดื่มวัคซีนภายใน ยี่สิบ นาทีหลังจาก หนึ่ง ชั่วโมง สมองก็จะถูกทำลายทั้งหมด และแน่นอนว่าการทดลองล้มเหลว ประตูของห้องก็จะไม่เปิดเป็นเวลามากกว่า หนึ่ง ชั่วโมง เอาละ ได้เวลาเริ่มการทดลองกันแล้ว ดูเหมือนจะตื่นเต้นกันทั้งคู่เลย ขอให้ทั้งคู่สงบสติอารมณ์กันไว้ พูดอะไรบ้าๆน่ะ เรื่องแบบนี้อ่ะ เรื่องแบบนี้ ทำไม่ได้แน่ๆหืมฝันเหรอ ดูเหมือนจะตื่นกันแล้วนะ ไม่ต้องห่วง ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยด้วยซ้ำ เอาละ การทดลองกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ถ้าไม่รีบกดปุ่มแล้วก็อาจจะโดนฝ่ายตรงข้ามชิงกดไปก่อนก็ได้ เอาละ เริ่มได้ ไม่ใช่ความฝัน เออใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นการล้อเล่นของพวกคุณหมอก็ได้ แต่ก็เอาไว้ก่อนเถอะ เอาเรื่องกล่องนี้ก่อนแล้วกัน โดยปกติแล้วเปอร์เซ็นต์ก็จะเท่ากับหนึ่งต่อสองสินะ แต่ก็ลองกดของฝ่ายตรงข้ามได้ ถ้าลองกดของ อา โอ อี ก่อน เปอร์เซ็นต์ของตัวเองถูกก็จะเยอะอยู่ แต่ถ้าฉัน แต่ฉันคงทำแบบนั้นไม่ลงหรอก ปัญหาก็คือจะกดสีไหนดี ฉันชอบสีฟ้ามากกว่า แต่ถ้าผิดแล้วก็ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ถึงตัวเองจะกดผิดแต่เอาอีกก็ยังกดใหม่ได้นี่ อย่างนั้นเองเหรอ ถ้างั้น กล่องของฉันเอาเป็น สีแดง มีคนกดปุ่มที่ถูกไปแล้ว เอ๊ะ อะไรกันอ่ะ งั้นลองอีกครั้งหนึ่ง มีคนกดปุ่มที่ถูกไปแล้ว เออ มีคนกดปุ่มที่ผิดไปแล้ว งงั้นเหรอ เอาอีกกดไปก่อนสินะ ค่อยยังชั่วหน่อย สีที่ถูกคือสีแดง เป็นสีที่เอาอีชอบสินะ งั้นกดของเอาอีเผื่อไว้ด้วยดีกว่า มีคนกดปุ่มที่ผิดไปแล้ว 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 ฮะ กดสีฟ้าก่อนเหรอ ทำไมอ่ะ เอาอีก <laughs> จริงสิ ล้อเล่นสินะ ต้องล้อเล่นแน่ๆ ตายอะไรกันล่ะ เรื่องบ้าๆ ลองเปิดกล่องดูดีกว่า เอาอีกลองกดสีที่ฮารุโตะชอบที่กล่องตัวเองก่อนใช่ไหม แล้วก็มากดสีที่ ถูกที่กล่องฮารุโตะ นี่มันอะไรกันอะ ยากับกระดาษเหรอ เขียนว่าอะไรน่ะ อ่าฮะ ยินดีด้วยที่ตอบถูก ความจริงแล้ว กล่องนี้มีโครงสร้างแบบคนที่กดปุ่มก่อน ยังไงก็จะผิด ส่วนคนที่กดปุ่มทีหลังยังไงก็จะถูก แต่ยังไงก็อยากเปิดทุกกล่อง ก็ให้ทั้งสองฝ่ายกดทั้งสองปุ่มที่กล่องของอีกฝ่ายค้างไว้ประมาณสิบวินาที กล่องก็จะเปิดออกมา แต่ถ้าเปิดกล่องใดกล่องหนึ่งขึ้นมาแล้ว วิธีนี้ก็จะใช้ไม่ได้ผล จบแบบทดสอบ ฮะ และกรุณาดื่มวัคซีนนี้เข้าไป หากไม่ดื่มคุณจะพบกับจุดจบที่ทรมานมาก อะไรกัน ล้อเล่นจริงๆสินะ ไอ้ที่กดปุ่มค้างไว้สิบวินาทีน่ะ เรื่องแบบนี้ใครจะไปทำได้ อืม ค่อยยังชั่วหน่อย ต้องดื่มวัคซีนงั้นเหรอ จุดจบที่ทรมาน หมายถึงเอาอีกสินะ งั้นดื่มไปก่อนแล้วกัน หืม นี่มันอะไรอ่ะ จู่ๆก็ง่วง อะไรอ่ะ อีกแล้วเหรอ ฮารุโตะคุงอาวีจัง ใครอะใครเป็นคนเรียกอะ จริงด้วย ทั้งหมด จำได้ทั้งหมดแล้ว สิ่งที่ทำหายไป อุ้ย อยากอยากเห็นฝั่งเอาอีกมากเลย <laughs> ป่ะพูดตรงๆ <laughs> ต่อกันหน่อย part หน้านะคะ บ๊ายบาย